รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปร่วมหล่อเททองหล่อพระกันที่จังหวัดสิงห์บุรี วัดศรีจุฬามณีจัดพิธีเททองหล่อพระองค์จำลอง พระพุทธสิทธัตถมหามุนีขนาดหน้าตัก ยี่สิบเก้า นิ้ว เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาพระธรรมวชิราภิวัฒน์วัดบวรนิเวศวิหารเจ้าคณะเขตพระนครธรรมยุตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนางอำนวย กุดเกตนางสาวนุสลากุดเกตนายสุรสิทธิ์บรรลือศักดิ์และครอบครัวเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเททองหล่อพระจำลอง พระพุทธสิทธัตถมหามุนีขนาดหน้าตัก ยี่สิบเก้า นิ้ว และทอดพระป่าสามัคคีเพื่อซ่อมหลังคาพระอุโบสถณวัดศรีจุฬามณีอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมบวงสรวงพราหมณ์ บูชาฤกษ์พระเถระนั่งอธิษฐานจิตสี่ทิศพระธรรมวชิราภิวัฒน์วัดบวรนิเวศวิหารเจ้าคณะเขตพระนครธรรมยุตพระครูอิสระธรรมโสพลวัดศรีสำราญเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีธรรมยุตพระครูสุวรรณวิโรจน์วัดทอง เจ้าคณะอำเภออินบุรีพระครูพิทักษ์ ธรรมสารวัดธรรมสังเวชที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหัวไผ่สวดมนต์เจริญจิตภาวนาเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจะประกอบพิธีเททอง โดยมีพระครูสมุนพดล ธรรมพโลเจ้าอาวาสวัดศรีจุฬามณีทนายสุชาติชมกุลอุปนายกฝ่ายกิจกรรมพิเศษสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ทนายมนตรีทรงประภัยเลขานุการในคณะทำงานทางการเมืองวุฒิสภานางพัชนีเหลืองดีหลกผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสิงห์บุรีและผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากพระพุทธสิทธัตถมหามุนีพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัยพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ขึ้นทะเบียนกรมศิลปากรประกาศให้ในพระราชกิจจานุเบกษา ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หนึ่งเดียวในจังหวัดสิงห์บุรีที่ขึ้นทะเบียนกรมศิลปากรประดิษฐานในอุโบสถวัดศรีจุฬามณีเนื่องจากอุโบสถมีความชำรุดทรุดโทรม หลังคารั่วกระเบื้องแตกเป็นจำนวนมากน้ำไหลเข้าภายในพระอุโบสถบริเวณภายในและภายนอกอุโบสถมีการชำรุดหลายจุดจึงร่วมกันบูรณะซ่อมแซมอุโบสถหลังนี้ให้กลับมาดังเดิมเพื่อทำพิธีสำคัญสำคัญสืบทอดพระพุทธศาสนาในงานประจำปีวัดศรีจุฬามณีอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี